การเลือกตั้ง เราเช็คได้เลยว่า ใครเลือกเราหรือใครไม่เลือกเรา ด้วยวิธีง่ายๆบ้านๆนะครับ ง่ายๆบ้านๆเลยนะ อ้าวสมมุติแล้วกัน สมมุติว่าผมเป็นผู้สมัครของพรรคการเมืองพรรคหนึ่งนะครับ ตอนนี้มันมีพรรคอะไรแล้วบ้างพรรคสีแดงสีน้ำเงิน สีส้มสีฟ้าสีเขียวเนาะ แต่ผมจะไม่เป็นทั้ง5พรรคนี้เพราะว่าพรรคนี้เป็นพรรคที่ ขาวสะอาดทั้งหมดนะ ผมจะเป็นพรรคหนึ่งแล้วกันพรรคสีออกแหล่ๆนะ ซึ่ง ผม ได้รับเงิน จากพรรคการเมืองที่พรรคการเมืองได้รับเงินต่ออีกทอดหนึ่งมาจากทุนเทา ต่างประเทศแล้วกัน ได้รับเงินจำนวนมากเลยจากทุนเทาต่างประเทศนะครับ คราวนี้ ก็เอาเงินมาให้ผมนี่แหละเพื่อที่จะไปแจกกล้วยนะ เพื่อที่จะไปแจกกล้วยให้กับ ประชาชนนะโดยผ่านหัวคะแนนนะผมก็จะให้หัวคะแนนนี่ไปแจกนะเอาไปแจกให้ทั่วถึงกันยิงซ้ำ หว่านก่อนแล้วก็ยิงซ้ำ 2-3 ทีนะครับ คราวนี้ หัวคะแนนของผมก็จะ เป็นผู้นำชุมชนนี่แหละล็อกไว้เลยเป็นผู้นำชุมชนเนาะแล้วก็เข้าไปเป็นกรรมการประจำหน่วยด้วย นะเข้าไปเป็นกรรมการประจำหน่วยตำแหน่ง คนควบคุม คนฉีกบัตร เลือกตั้งสสแบบเขตนะครับคนฉีกบัตรเลือกตั้งแบบเขตเลยนะ เอาตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียวไปเลย คราวนี้ผมก็จะมอบหน้าที่ให้กับคนที่ฉีกบัตรเลือกตั้งสสเขตนะ คนของผมนี่แหละผมส่งเข้าไปอยู่ในหน่วยแล้วผมก็จะบอกว่า ให้คุณ ถ่ายภาพ ต้นขั้วบัตรมานะ ให้คุณถ่ายวิดีโอต้นขั้วบัตรมานะ โดย คุณก็จะบอกว่า คุณที่ท่านที่ดูก็จะบอกว่า ใครจะไปกล้าถ่ายอ่ะในเมื่อมีทั้งประธานกรรมการมีใครอยู่หลายคนมีชาวบ้าน อย่าหน่อมแนมไปเลยครับทุกวันนี้นะ มันมีแว่นตานะครับผมมีแว่นตาสามารถสั่งซื้อได้ทั่วไปเลยแว่นตาที่สามารถ เป็นอุปกรณ์บันทึกวิดีโอได้เลยนะครับนะเป็นอุปกรณ์บันทึกวิดีโอในแว่นตาได้เลยนะ อันนี้ไม่ต้องไปเปิดหีบ มาเอาต้นขั้วมานะครับต้นขั้วนี่ก็คืออยู่ในอุปกรณ์บันทึกในแว่นตา ถ่ายวิดีโอนะ ฉีกบัตรตอนไหนใครเป็นคนเซ็นนะครับใครเป็นคนเซ็นชื่ออะไรก็คือจะรู้หมดเลยนะครับเพราะว่า มันจะมีบาร์โค้ดนะ ของ มันจะมีบาร์โค้ดแล้วก็เลข number นั่นแหละครับเลข serial number ของ ต้นขั้วบัตร กับ ใบที่ลงคะแนนนะครับ คราวนี้เนาะผมก็จะให้เขาบันทึก ภาพไว้ทั้งหมดเลยบันทึกวิดีโอทั้งหมดเลย แล้วต่อมาจนถึงเวลานับคะแนนนะครับ ผมก็จะให้เขาไปตั้งบันทึกวิดีโอไว้ถ่ายเริ่มตั้งแต่เริ่มนับคะแนนเอาเฉพาะสสเอาเฉพาะแบบระบบเขตนะครับ ผมก็จะให้เขาไปตั้งกล้องนะครับ ตั้งกล้องบันทึกไว้นะ อันนี้สมมุตินะสมมุติไม่ได้ผมไม่ได้เป็นคนทำผมไม่ได้เป็นนักการเมืองนะแต่สมมุติว่าถ้าผม สมัคร ในแบบนี้แล้วก็บัตรเลือกตั้งมันมี serial number มีบาร์โค้ดนะครับนะมันสามารถรู้ได้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องไปเปิดหีบเลยครับ ท่านไม่ต้องบอกว่ารู้ได้แต่รู้ยากนะครับ เพราะว่าหีบ ต้นขั้วบัตรเขาเก็บไว้อย่างดีโดยเจ้าหน้าที่ ตอนนี้ก็คือ เรารู้แล้วล่ะครับว่า ไอ้ต้นขั้วบัตรเนี่ยถ้าสามารถเก็บบันทึกวิดีโอต้นขั้วบัตรไว้ว่าใครเซ็นได้เนี่ยก็คือสามารถเช็คได้เลยนะครับนะทั้งสมุดบัญชีรายชื่อด้วยเช็คได้เลยว่าใครกาให้เราไม่กาให้เรา คราวนี้ผมก็จะเช็คเลยนะ ได้ภาพได้วิดีโอมาแล้วทั้งตอนที่นับคะแนนนะแล้วก็ทั้งตอนที่ ฉีกบัตรเลือกตั้ง จากต้นขั้วนะครับ สมมุติว่าคะแนนผมที่ไหนมันตกหล่นนะครับ ไม่เข้าเป้า ผมก็ไปเช็คดูไล่เลยนะครับ จากหัวคะแนนให้หัวคะแนนเนี่ยเป็นคนเช็คให้นะ จาก วิดีโอที่บันทึกมาทั้งหมดนะครับ เช็คให้เลยนะ ใครกาไม่กานะ หัวคะแนนก็ไปจัดการไปรับผิดชอบเอานะ มันก็จะทำให้ คนที่ลงคะแนนเนี่ยไม่เป็นความลับนะครับนะ ตอนนี้ก็คือความลับไม่มีในโลกแล้วเมื่อ คนที่เขาบันทึกภาพวิดีโอต้นขั้วบัตรนะครับ กับการนับคะแนนไว้ด้วยกันนี้ความลับไม่มีในโลกเลยนะครับ ฮะ แล้วท่านก็จะบอกว่า ถ้าเอากรรมการมา สอบสวนดูมาสอบดู เขาก็จะไม่มีใครสารภาพหรอกครับว่าใครบันทึกวิดีโอไว้บ้างใครเป็นหัวคะแนนของใครนะครับไม่มีเขาไม่สารภาพหรอกครับผม ก็จะไม่ได้อะไร แต่ว่าเนี่ยมันกระบวนการทำเนี่ยผมว่า มันน่าจะทำประมาณนี้ไหมอันนี้ตามที่ผมสมมุตินะว่าถ้าผมเป็นผู้สมัคร นะ ผมจะลองทำโมเดลนี้ดูนะ ว่าจะสามารถเช็คได้หรือเปล่า ว่าใครเลือกใครไม่เลือกแต่ผมว่าเช็คได้เลยนะ เอามาถอดจากวิดีโอนะที่บันทึกมา ทั้งตอนฉีกบัตรและก็ตอนนับคะแนนนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับนะกดติดตามเซียงหมาน นะครับผม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับขอบคุณครับ